เราควรกำจัดความเศร้าด้วยวิธีไหนบ้างคะ
เราควรกำจัดความเศร้าด้วยวิธีไหนบ้าง ความเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะครับ เราเศร้ามันเป็นความเศร้าเป็นกลไกอย่างหนึ่งของมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์รู้สึก ปลอบประโลมตัวเองนะครับ ความเศร้านี่เป็นหนึ่งในอารมณ์ที่มีมานานนะครับ กะความเศร้าเนี่ยก็จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะครับ มันเป็นเรื่องที่ดี เราอย่าไปมองว่าความเศร้าเป็นเรื่องเลวร้ายนะครับ อารมณ์ของคนเราเนี่ย มันมันเป็นธรรมชาตินะครับ ที่เป็นมีมานานนะครับ ถ้าถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่มีประโยชน์หรือ มนุษย์เป็นแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเนี่ย ธรรมชาติก็คงไม่วิวัฒนาการหรือนำสิ่งนั้นติดตัวเรามานะครับ จนเราเติบโตมาเป็นเผ่าพันธุ์โฮโมแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ความเศร้าเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์นะครับ บางครั้งอยากให้มีมุมมองว่าความเศร้าเราเศร้าเพื่ออะไร และเราก็ ทำใจเรียนรู้นะครับ ความเศร้าเนี่ยมันกำลังเป็นการปลอบประโยนปลอบประโลมตนนะครับ เพื่อไม่ให้สมองของเราทำงานหนักเกินไปนะครับ ตอนที่เราคิดมากและเครียดกับเรื่องนี้แล้วเราทุกข์ใจจมอยู่กับมันเนี่ย ความเศร้าจะก่อเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราเพื่อให้สมองเรามันไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ย เข้าใจตัวเรามากขึ้นนะครับ ทำความเข้าใจกับความเป็นจริงนะครับ ว่าทุกอย่างนั้นได้ผ่านมาแล้วผ่านไปแล้วนะครับ และไม่ว่าเรื่องราวของความเศร้านั้นเป็นอะไร เราทุกคนสามารถร้องไห้เสียใจได้นะครับ และวิธีการจะรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรนะครับ ผมก็มองว่า จะพยายามฝืนมันไม่รู้สึกว่าไม่เศร้าเลยเนี่ย หรือไม่คิดถึงมันเลยก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่นั่นก็เป็นแค่การหลีกเลี่ยงความรู้สึกตัวเองนะครับ เราหนีคนอื่นไปได้มากมาย แต่ยากยิ่งนักที่เราจะหนีตัวเรานะครับ ไปไหนไกลๆจากตัวเองนะครับ พอต่อให้เดินทางไปสุดหล้าฟ้าเขียวก็แค่เปลี่ยนสถานที่ร้องไห้เท่านั้นนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรหากตัวเรามันไม่ไม่เข้าใจความรู้สึกของความเศร้าของตัวเราเองครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณคิดว่า